สวัสดีค่ะทุกคนวันเนี้ยฉันก็จะมารีวิวข้าวที่ตุรกีนะที่ฉันกินอยู่ณปัจจุบันนี้เป็นข้าวหน้าตาแบบไหนนะที่มีขายอยู่ในตุรกีนะฉันก็คิดว่าคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็คงจะชอบกินแล้วก็ชอบซื้อนะ ซึ่งมาจากสอง market หรือว่ามินิมาร์ทใหญ่ๆที่ฉันชอบซื้อนะก็จะเป็นแบรนด์นี้เลย คน แบรนด์นี้ค่ะดูนะจ๊ะ แบรนด์นี้ถือว่าเมื่อก่อนค่อนข้างถูกนะอยู่ประมาณที่39ลีรานะทุกคน แต่ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 62 เกือบ 63 ลีรานะตีไปก็ 63 ลีรานะ แล้วก็แบรนด์นี้จ้ะ แบรนด์นี้ฉันชอบมากแต่เนื่องจากว่าน่าจะขายแพงกว่าแบรนด์เมื่อกี้นะทุกคน นี่จ้ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่ณปัจจุบันนี้ราคาคือไล่เลี่ยกันคือเกือบเท่ากันเลยต่างกัน ไม่กี่สตางค์อะตีไปถุงละ63ลีราเหมือนกัน ก็คือเป็นการที่ตัดสินใจซื้อได้ง่าย ซึ่งเมื่อก่อนฉันอะจะกินข้าวของถุงนี้มากกว่าเนื่องจากว่าถูกนะเมื่อก่อน 39 ลีราอันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ54 ในสมัยก่อน 54 ลีราก็แพงกว่า ฉันจึงเลือกกินนี้เพราะว่าถูกกว่า ก็เป็นข้าวพันธุ์ jasmine rice หรือว่าข้าวหอมมะลิเหมือนกัน แต่ถามว่าความสวยของเม็ดข้าวมันก็ต่างกันอยู่นิดนึง เหมือนว่าถุงอันเนี้ยจะมีจมูกข้าวอะมากกว่านะ เป็นขาวๆอยู่ตรงปลายแล้วฉันขอเรียกว่าจมูกข้าวแล้วกัน มากกว่า ซึ่ง ส่วนเม็ดไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ แล้วคือเมื่อก่อนฉันซื้อฉันก็ไม่ได้ดูที่มาที่ไปนะ ฉันเพิ่งมารับรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าเวลาฉันซื้อข้าวฉันเห็นที่เขียนว่า jasmine rice หรือข้าวหอมมะลิปุ๊บฉันกระโดดใส่เลยไงแล้วทีเนี้ยฉันก็ไม่ได้ดูที่มาที่ไป แต่ด้วยแบรนด์นี้ซึ่งถูกกว่าก็เลยไม่ได้ดูว่าผลิตจากที่ไหนนะนำเข้าจากที่ไหนนะแต่พอมาดูแล้วนะเอาแบรนด์ถุงนี้ก่อนเลยนะกันนะทุกคนจะได้present กันไปเป็นแบรนด์แบรนด์นี้ผลิตที่หรือว่านำเข้ามาจากประเทศเวียดนามนะทุกคน ข้าวเวียดนามก็เอาเรื่องอยู่นะส่งออกแข่งกับข้าวไทยนะก็ถือว่าเลิศอยู่นะการตลาดของเวียดนามนะนี่ค่ะ จะเขียนว่าเลยว่าเวียดนามนะซึ่งเมื่อก่อนฉันไม่ได้ดูแต่ฉันก็ดูแล้วเป็นข้าวหอมมะลินำเข้านะทุกคน แต่ซึ่งคุณภาพข้าวก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ตามราคานะแต่สมัยนี้ราคาคือเท่ากันเลย ข้าวเวียดนามกับข้าวไทยนะตอนนี้เท่ากันเลยถุงละประมาณ63ลีราที่บิมหรือว่าอายุธบิน ส่วนอันนี้นะราคาก็พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ประมาณเกือบ63ลีราเหมือนกันอยู่ประมาณ62ลีราจุด90สตังค์90เทสตังค์ <laughs> ประมาณนี้แหละแต่ฉันก็เพิ่งอ่านดูว่านำเข้ามาจากที่ไหน อันนี้เป็นข้าวนำเข้ามาจากประเทศบ้านฉันเองนะคะ ทุกคนมาจากประเทศไทยจากข้างหลังก็จะเขียนอยู่บอกว่านำเข้าจากประเทศไทยนะทุกคน แต่ก็ดูได้เลยนะ ความเป็นเม็ดอะถ้าใครกินข้าวแล้วอยู่ตุรกีเขาจะรู้นะว่าแบบไหนดีกว่า ซึ่งจริง ๆ แล้วอะณตอนเนี้ยราคามันเท่ากันอะคือฉันตัดสินใจได้ง่ายเลยที่จะซื้อข้าวไทยเพราะว่าข้าวไทยอะไม่ได้อวยประเทศตัวเองอะไรนะ ซึ่งมันเม็ดขาวใสกว่าจมูกข้าวไม่ค่อยมี จมูกข้าวขาวๆอยู่ตรงปลายข้าวอะ ไม่ค่อยมีเหมือนถุงนี้นะถุงนี้ค่อนข้างที่จะมีแบบขาวๆมากกว่านะไม่รู้จะซูมให้ดูยังไงอันนี้ดูแบบนี้เลยแล้วกัน นะมาดูนะอันนี้มาดูข้าวไทยนะ ข้าวไทยคือใสกว่านะ จมูกข้าวคือไม่ค่อยมีเลย ดังนั้นแล้วเมื่ออยู่ตุรกีแล้วมีข้าวหอมมะลิกินก็คือสบายใจแล้วมาจากประเทศไทยฉันก็คงจะต้องอุดหนุนของประเทศไทยเพราะณปัจจุบันนี้คือราคาเท่ากัน ขอบคุณที่ขึ้นมาเท่ากันได้ขนาดนี้นะคะข้าวเวียดนามเพราะเมื่อก่อนฉันต้องยอมรับตรงๆว่าฉันกินข้าวเวียดนามแต่ส่วนใหญ่เนื่องจากราคาแต่เกรดฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าเป็นข้าวหอมมะลิคือฉันกินได้หมดนะทุกคนแล้วฉันกินข้าวหลากหลายยี่ห้อคนตุรกีเขาจะกินข้าวต่างจากเรานะทุกคนก็จะกินข้าวเม็ดที่อวบกว่าประมาณนั้นนะอวบกว่าเราไม่ได้เรียวเหมือนอย่างนี้นะอวบอ้วนน่ารักน่ารักทรงแบบ chubby อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เขาก็จะชอบซื้อแบบนั้นส่วนฉันก็เอเชียสไตล์นะก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลิจ้า Jasmine rice หรือว่า jasmine rice อยู่แล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะแค่อยากจะฝากบอกว่าข้าวเวียดนามขึ้นราคาเท่ากับข้าวไทยแล้วนะจ๊ะที่ตุรกีดังนั้นแล้ว <laughs> ฉันนะก็ตัดสินใจง่ายในการเลือกซื้อข้าวก็ไปซื้อข้าวไทยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้